ฝันเห็นปั๊มน้ำมัน ฝันเห็นปั๊มน้ำมันเนี่ย ช่วงเนี้ยมีคนคิดร้ายคุณอยู่ คุณ จะถูกคนลุม เนี่ยมีคนคิดร้ายคุณอยู่ คุณจะถูกคนลุมกลั่นแกล้ง ช่วงนี้ดวงไม่ดี มีคนคิด ช่วงนี้ดวงตกนะ มีคนคิดไม่ดีอยากจะกลั่นแกล้ง ให้คุณ ไปทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ปัญหาทุกอย่าง จะคลี่คลาย ความวิตกกังวล ความไม่สบายใจของคุณ ความทุกข์ ความวิตกกังวลของคุณเนี่ย จะจบลงด้วยดี ท่านจะมีความหวังใหม่ๆเข้ามา คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ คุณจะสามารถเอาชนะศัตรูได้ ช่วงนี้คุณควรจะหันมาดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี คุณมีเคราะห์เรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย มีคนคิดกลั่นแกล้งคุณ ช่วงนี้คุณดวงไม่ดี คุณควรจะดูแลสุขภาพด้วย เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะ โรคเก่ากำเริบ เลขนำโชค สี่หกหกสี่ สี่หกหกสี่ รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ท่านโชคดีค่ะ